สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการสมัครและติดตั้ง Binance TH หรือ Binance ประเทศไทยนั่นเอง เป็นแอปสำหรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนและจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัล เช่น Bitcoin Ethereum BNB และอีกหลายพันเหรียญ และก่อนที่เราจะติดตั้ง เราจะต้องเตรียมไว้ก่อนคือ 1. บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ 2. อีเมลของเราที่จะใช้สมัคร และ 3 คือเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อรับ OTP ยืนยันครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดลิงก์สมัครได้เลยครับ และถ้าใครยังไม่มีลิงก์สมัครก็สามารถกดลิงก์สมัครได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้นะครับ พอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วก็จะเข้าสู่หน้าการสมัครนะครับ เราจะต้องใช้อีเมลในการสมัครครับ ซึ่งอีเมลเราก็ใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราจะสร้างขึ้นตรงนี้ครับ ซึ่งรหัสผ่านก็จะต้องประกอบไปด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษนะครับ ขั้นต่ำอย่างน้อย 8 ตัวอักษรครับ หลังจากที่เราใส่อีเมล password เป็นที่เรียบร้อย ให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน และยอมรับการแจ้งข่าวสารจาก Binance แล้วเราก็กดปุ่มสร้างบัญชีได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนเติมรูปภาพให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ ระบบก็จะทำการส่งรหัสเป็นตัวเลขไปที่อีเมลของเรา เราก็เข้าไปเช็คอีเมลเพื่อนำรหัสที่ Binance ส่งมามาใส่ลงไปได้เลยครับ หลังจากใส่รหัสเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมาถึงขั้นตอนการยืนยันตัวตน เพื่อจะใช้บัญชีของ Binance ไทยได้นะครับ เราก็กดยืนยันตัวตน และกดยืนยันตัวตนต่อไปได้เลยครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ระบบจะมี QR code เพื่อให้เราดาวน์โหลดนะครับ ทั้งระบบ iOS และ Android และถ้าใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอปติดตั้งบนเครื่อง ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store หรือ App Store ได้เลยครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้ว หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้ครับ กดเข้าแอปได้เลยครับ พอเข้าแอปมาแล้วเราก็ไปล็อกอินเข้าสู่ระบบ โดยไปที่เมนูด้านซ้ายเป็นรูปคนตรงนี้ครับ หลังจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าเข้าสู่ระบบ หรือลงทะเบียน ก็นำอีเมลและรหัสผ่านที่เราสมัครเมื่อสักครู่มาใส่ตรงนี้ได้เลยครับ หลังจากนั้นจะเข้ามาสู่หน้านี้ จะเห็นตัวอักษรขึ้นว่ายังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ กดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ ขั้นต่อไปเราจะต้องเปิดใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนก่อนนะครับ ก็คือระบบ 2FA ซึ่งอีเมลเราได้ทำการยืนยันไปแล้วนะครับ ก็เหลือคือการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ครับ เราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย เพื่อจะยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะครับในรูปแบบของ 2FA ก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ ก็จะมาที่หน้านี้เราก็ใส่เบอร์ของเราไปได้เลยครับ หลังจากใส่เสร็จเราก็กดยืนยัน ทีนี้เราก็ต้องยืนยัน 2FA ด้วย 2 ช่องทางนะครับ ก็คือทางโทรศัพท์ แล้วก็ทางอีเมล เราก็กดคำว่าส่งรหัสตรงนี้ได้เลยครับ ส่งรหัสทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างด้วยครับ หลังจากที่เรากดส่งรหัส ให้เราก็ไปนำเลข OTP เพื่อมายืนยันทั้งทางโทรศัพท์ แล้วก็ทางอีเมลได้เลยครับ หลังจากใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อย เราก็กดตกลงได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นว่าคุณได้ยืนยันหมายเลขโทรศัพท์สำเร็จแล้วนะครับ เราก็กดยืนยันตัวตนต่อไปได้เลยครับ เขาก็จะขึ้นประกาศมาแบบนี้นะครับ เราก็กดติ๊กถูกตรงนี้เพื่อรับรองว่าข้อมูลข้างต้นไม่ตรงกับสถานะของเรา แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ ตรงนี้ระบบจะบอกขั้นตอนการเปิดใช้งานบัญชี เราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราจะต้องนำบัตรประชาชนมาถ่ายด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังของบัตรประชาชนด้วยนะครับ ซึ่งในการถ่ายตรงนี้เน้นย้ำว่าให้ภาพถ่ายที่ออกมาจะต้องมองเห็นตัวอักษรอย่างชัดเจน และแสงจะต้องสว่างเพียงพอไม่มืดเกินไปด้วยนะครับ ถึงจะผ่านครับ พอเราถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ หน้านี้ทางแอปเขาก็จะขึ้นข้อมูลของเราที่ตรงกับบัตรประชาชนของเรานะครับ ถ้าข้อมูลยังไม่ถูกต้องก็กดกลับไปถ่ายภาพส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ถ้าข้อมูลของเราถูกต้องแล้ว เราก็กดยืนยันต่อไปได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนนี้จะเป็นการตรวจสอบการเคลื่อนไหว เราจะต้องไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตา แล้วเราก็ต้องห้ามใช้ฟิลเตอร์ แล้วก็อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างให้เพียงพอด้วยนะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราก็กดดำเนินการต่อ แล้วก็ทำตามคำแนะนำของระบบได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำตามที่เขาแนะนำหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการยื่นหน้าเข้า ยื่นหน้าออก กระพริบตา หันซ้าย หันขวา รวมถึงการฉีกยิ้มกว้างๆนะครับ พอเราผ่านหมดแล้วก็จะมาถึงหน้านี้ครับ การตรวจสอบการเคลื่อนไหวก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยครับ แค่นี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงในการตรวจสอบการยืนยันตัวตนของทาง Binance ประเทศไทยนะครับ การสมัครและติดตั้งก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ